สัปดาห์นี้ยามาฮ่าทัวร์ริ่งจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางทัวริ่งไปจังหวัดปราจีนบุรี ในทริปยามาฮ่าเที่ยวท่องล่องแก่งหินเพิง
สัปดาห์ที่แล้วทางรายการได้พาคุณผู้ชมไปทัวริงพร้อมๆไปกับครอบครัวชาวยามาฮ่าครับที่จังหวัดปราจีนบุรี แต่สัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งพาคุณผู้ชมไปชมแค่วันแรกของการเดินทางเพียงเท่านั้น และเข้าร่วมกิจกรรมประเพณีสำคัญของทริปด้วยงานปาร์ตี้เลี้ยงต้อนรับครอบครัวชาวยามาฮ่าครับที่มีทั้งศิลปินดาราและตลกที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดจัดทัพมาเลี้ยงต้อนรับให้ความบันเทิงยามค่ำกับพี่ๆน้องๆชาวยามาฮ่าครับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวเชียว แต่เท่านี้ความสนุกยังไม่พอ เพราะไฮไลท์เด็ดของทริปยามาฮ่าเที่ยวท่องล่องแก่งหินเพิง ในทริปนี้ไม่ได้อยู่ที่วันแรกของการเดินทางเพียงเท่านั้น เพราะเรายังไม่ได้เห็นทัศนียภาพของสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อติดอันดับต้นๆของคนที่ชื่นชอบบรรยากาศประเภทลุยป่าลุยเขา และกิจกรรมอันท้าทายสุดแสนบรรยายถึงความเร้าใจกันในเวลานี้ ขอให้คุณผู้ชมสังเกตการแต่งกายพร้อมรบเย้ยพร้อมลุยกิจกรรมไฮไลท์สำหรับขาลุยอย่างครอบครัวชาวยามาฮ่าคลับกันให้ดีนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ครอบครัวชาวยามาฮ่าคลับทุกคนเริ่มออกเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวที่ลือชื่อสำหรับคนวัยมันด้วยกิจกรรมที่ท้าทายสุดชีวิต รับประกันความมันสะใจ โดยบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ผู้นำรถจักรยานยนต์ออโตเมติกของเมืองไทย ถึงกันแล้วแก่งหินเพิง กิจกรรมไฮไลท์สุดมันของทริปนี้ แก่งหินเพิง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่ออันดับต้นๆของเมืองไทย ซึ่งตั้งอยู่ณตำบลสะพานหิน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะเป็นแก่งหินขนาดใหญ่ที่จัดว่าสวยงาม อยู่ในลำน้ำขนาดใหญ่เช่นกัน และอยู่ในเขตความรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ในเขตอำเภอนาดี ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่เหมาะแก่การล่องเรือยางที่ท้าทาย และสนุกสนานในช่วงฤดูฝน ราวเดือนกรกฎาคมถึงพฤศจิกายน เป็นช่วงที่มีปริมาณน้ำหลากล้นแก่งและไหลลดหลั่นเป็นชั้นๆ เหมาะสำหรับการล่องแก่งเป็นอย่างมาก
But you known it the whole time. Yeah, you known it the whole time.
ตลอดครับ เฮ้ เป็นไงบ้างครับทริปนี้
ก็สนุกดีครับล่องแก่งมันมากครับผม
เหนื่อยไหมครับมาทริปนี้
ก็เหนื่อยค่ะแต่สนุก
อ๋อสนุกเร้าใจเอ่อสำหรับเพื่อนที่ยังไม่เป็นยามาฮ่าขับอย่างพวกเราอย่าลืมมาเป็นยามาฮ่าขับกับพวกเรานะครับ จะได้ออก touring สนุกสนุกอย่างพวกเราอย่างนี้อีก แล้วก็พวกที่มียามาฮ่าขับต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพต่างๆ ก็อย่าลืมมารวมตัวอยู่กับพวกเราสนุกกับพวกเรามันกับพวกเราไปกับพวกเราได้เลยนะครับยามาฮ่าเฮ้
ขอให้คุณผู้ชมสังเกตสีหน้าพี่ๆน้องๆชาวยามาฮ่าคลับของเราทุกคนสิคะแหม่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 ยิ้มกันทั่วหน้า สดชื่นกันขึ้นมาทันตาที่ได้เห็นแก่งหินเพิงที่จะพาเอาความสุขสนุกสุดมันมาให้กับพวกเขาทุกคน
Well, it's a brim full of Asher on the forty-five. Brim full of Asher on the
กิจกรรมนี้บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดภูมิใจมอบให้แด่ครอบครัวชาวยามาฮ่าคลับทุกคนที่ชื่นชอบความท้าทาย ในการล่องแก่งจะใช้แพยางที่สามารถนั่งได้ประมาณ แปด คน เพื่อพาไปชมต้นน้ำกันในป่า จากนั้นพร้อมล่องแก่งไปกลับด้วยระยะการเดินทาง โดยแพยางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงที่ครอบครัวชาวยามาฮ่าคลับทุกคนได้ชมทัศนียภาพที่สวยงามของแก่งหินเพิงกันแทบทุกอนูความตื่นเต้นและท้าทาย ซึ่งเป็นประสบการณ์การล่องแก่งครั้งแรกที่สนุกสนานเพลิดเพลินมีให้กับครอบครัวชาวยามาฮ่าคลับ แต่คุณผู้ชมท่านใดที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่น และยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกยามาฮ่าคลับ ทางรายการขอแนะนำให้ท่านรีบไปสมัครเป็นสมาชิกยามาฮ่าคลับกันได้ เพราะสิทธิประโยชน์มากมายที่ท่านพึงได้รับกับการสมัครสมาชิกยามาฮ่าคลับทั่วประเทศนั้นรอคอยคุณอยู่ในทุกปีเชียวล่ะค่ะ
And singing, illuminate the main streets and the cinema aisles. We don't care about no government warning about their promotion of the simple life and the dams they're building. Brim full of Asher on the forty-five. Well, it's a brim full of Asher on the forty-five. Brim full of Asher on the forty-five. Well, it's a brim full of Asher on the forty-five. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom. Mine's on the forty-five.
พวกเรากลุ่มยามาฮ่าขับพระประแดงครับผมวันนี้เราได้มาร่วมกิจกรรมล่องแก่งที่แก่งหินเพิงนะครับก็วันนี้ความรู้สึกก็สนุกสนานมากแล้วก็บรรยากาศก็มีฝนตกเล็กน้อยสุดๆสำหรับ การล่องแก่งวันนี้ก็สุดยอดครับสุโก้ยสวยแหลกครับสำหรับพวกเราทีมยามาฮ่าขับก็อยากจะขอเชิญชวนพวกพี่ๆน้องๆที่อยากรู้สึกมีความสนุกอย่างพวกเรามาร่วมกิจกรรมแบบพวกเรากลุ่มยามาฮ่าแบบนี้บ้างครับผม
Everybody needs a bosom for a pillow. Everybody needs a bosom.
ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ก็เราพาสมาชิกยามาฮ่าขับกว่าร้อยคันนะคะ มาเที่ยวกันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ในชื่อตอนเที่ยวท่องล่องแก่งหินเพิงนะคะ เราพากันมาที่แก่งหินเพิงสนุกมากเลยนะคะ น้องๆบอกว่ามันสุดๆนะคะสำหรับทริปนี้สำหรับสมาชิกยามาฮ่านะคะ ที่ยังไม่ได้มาท่องเที่ยวกันแบบนี้นะคะกับยามาฮ่าก็ สมัครเข้ามาได้นะคะ เป็นยามาฮ่าคลับนะคะ เราก็จะพากันมาท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ สนุกสนานกันแบบนี้วันนี้มากันก็เยอะนะคะสองร้อยกว่าชีวิตเลยนะคะ กิจกรรมเราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ แต่ละจังหวัดนะคะ อันไหนที่น่าตื่นเต้นสนุกสนานเราก็จะพากันไปนะคะ สมัครสมาชิกยามาฮ่าคลับวันนี้นะคะ แล้วมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานะคะ กิจกรรมมากมายนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ยามาฮ่านะคะ สมัครสมาชิกกันได้ที่นั่นด้วยเลยนะคะ แล้วเราจะไปมันด้วยกันค่ะ
เห็นภาพบรรยากาศทริปท่องเที่ยวแบบนี้แล้ว ซึ่งเป็นการคืนกำไรให้กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าตลอดทั้งปี ขอเชิญได้ที่ร้านผู้แทนจำหน่ายยามาฮ่าสแควร์ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือติดต่อได้ที่ยามาฮ่าคอลเซ็นเตอร์ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้สำหรับสัปดาห์นี้คงต้องลาไปก่อน bye bye